เป็นช่วงรายการของสร้างพลังใจกับจิตแพทย์นะคะ ขอสวัสดีค่ะคุณหมอนะคะ คุณหมอดรนายแพทย์นพพรตันติรังสีนะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอด้านจิตแพทย์ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง นะคะ ซึ่งจะมาให้ความรู้ด้านสุขภาพจิตกับเราแบบนี้นะคะ ในช่วงแบบนี้นะคะ บ่ายสองอย่าลืมนะคะ ทุกวันอังคารนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาถามคุณหมอก่อนเลย คุณหมอคะ คุณหมอมีความรู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ที่ช่วงไวรัสโคโรนาที่ระบาดอยู่ตอนนี้แล้วมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของประชาชนนะคะ แล้วคุณหมอคิดยังไงบ้างกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ครับจริงๆเรื่องของการติดเชื้อ เรื่องของการแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนาเนี่ย กับสุขภาพจิตเนี่ยมันก็แบ่งได้เป็นหลายระยะนะครับผมว่าตอนนี้เรามาสู่ระยะ ระยะ ระยะที่สองแล้วนะครับระยะแรกของการระบาดใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของความกลัวความไม่รู้ใช่เพราะว่าตัวโรคโควิด
กลัวติดเชื้อ
สิบเก้า เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ นะฮะ คนก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องโรคนี้มากนะครับเพียงแต่รู้ว่า มันป้องกันยังไงนะครับ แล้วก็ การรักษาเนี่ยก็รู้แต่เพียงว่า ไม่มียารักษา
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสที่จะป่วยแล้วจะเสียชีวิตมากขึ้นนะครับ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนเกิดความกังวลแล้วก็กลัว อาจจะเกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันเอง
ใช่ค่ะ
ออกนอกบ้านไปมองหน้าไม่รู้คนนี้ติดไหมไม่ติดเนาะ
ใช่ค่ะ กลัวจะติดเชื้อค่ะ
ใช
ห่นูคนนึงค่ะคุณหมอที่รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะออกไปไหนกลัวว่าเชื้อไวรัสเนี้ยจะเข้าสู่ตัวเราแล้วเราจะสามารถที่จะ
ครับ ครับ
นำไปติดคนที่บ้านอีกทอดหนึ่ง
ใช่ ทีนี้พอ เวลาผ่านมาสักพักเนอะมันก็เริ่มจากความกลัวมันก็เริ่มเป็นความเคยชิน
ค่ะ
นะครับเพราะว่า มันก็เริ่มรู้แล้วว่าโรคเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพียงแต่ว่า เรารู้วิธีป้องกันเนี่ยโอกาสติดมันก็ไม่ได้เยอะมาก
ถ้าถามตามหลักเนาะคะคุณหมอเอ่อเชื้อไวรัสโคโรนาเนี้ยอาการหรือว่าการปฏิบัติตัวก็เหมือนกับไข้หวัดทั่วไป
ใช่ใช่
เพราะว่าเราจะต้องมีการป้องกันก็ไอกันไอกันจาม
ใช่
นะคะ แล้วเราก็ป้องกันโดยการใส่แมสหน้ากากอนามัย
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่แล้วก็นั่งห่างกันนะครับอย่างน้อยก็ใช่ครับอย่างน้อยก็หนึ่งเมตรนะครับก็โอกาสติดก็จะน้อยลงอีกนะครับแล้วก็รวมไปถึงมือนี่ก็ห้ามสัมผัสหน้าเนาะนะฮะห้ามสัมผัสใบหน้านะครับเพราะว่าเชื้อมันจะเข้าทางทางรูที่หน้านี่แหละนะรูจมูกปากแล้วก็ลูกตานะครับ
Social Distancing
อันนี้ก็อันนี้เป็นระยะแรกที่คนกลัวแต่ตอนนี้คนชินและเริ่มเข้าใจโลกโลกนี้มากขึ้น
ใช่
มันจะมาสู่ระยะสองเนี่ยก็คือผลกระทบ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบโดยเฉพาะผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับจะเริ่มความจะเริ่มเกิดความเครียดนะครับ สิ่งที่ทางกรมสุขภาพจิตเฝ้าระวังตอนนี้ก็จะมีอยู่สี่กลุ่มโรคด้วยกันนะฮะก็คือโรคเครียด โรคเครียดเรื้อรังนะครับอันที่สองก็จะเป็นโรคซึมเศร้านะครับแล้วก็โรคฆ่าตัวตายแล้วก็ ภาวะหมดไฟในคนทำงานนะฮะ
ซึมเศร้านี่น่ากลัวนะคะคุณหมอ
ครับครับครับ
<laughs> บางท่านเนี่ยเครียดวิตกกังวลเอ่อ มากกว่าปกติเนี่ยก็เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเข้าข่ายจะเป็นซึมเศร้าแล้วอะค่ะคุณหมอ
ครับ จริงๆคนคนเราเนี่ยเวลาเครียดเวลาเศร้าเนี่ยก็ ถือว่าเป็นภาวะปกติของคนนะนะเพราะว่าคนเรามันก็
ใช่ค่ะใช่
มันก็ต้องเจอบททดสอบเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิตอยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดจัดการได้ มันเครียดมันกังวลเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราววันสองวันพอปัญหานั้นเนี่ยได้รับการจัดการดีขึ้นอาการเครียดอาการกังวลดีขึ้นกลับไปเป็นปกติอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาวะปกติไม่ได้ป่วยอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดปัญหาจัดการไม่ได้แล้วก็ไม่ไม่แสวงหาความช่วยเหลือเนาะเก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองไม่พูดไม่คุยกับใครนะครับมันก็จะเริ่มฟุ้งซ่านแล้วก็จะเริ่มคิดมากไปเรื่อยๆ
อื ม ค่ะ
นะครับสุดท้ายคิดไปคิดมามันก็หาทางออกไม่ได้
หาทางออกไม่เจอ
พอหาทางออกไม่ได้มันก็รู้สึกหมดหนทาง นะฮะพอรู้สึกหมดหนทางก็สุดท้ายก็เลือกใช้วิธีการทำร้ายตัวเองนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะฮะ
ได้ค่ะคุณหมอคะจากการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยทำให้คนตกงานนะคะเศรษฐกิจก็แย่ว่างงานบ้างอะไรบ้างเกิดความเครียดนะคะคุณหมอ
ครับ
เราจะมีวิธีหรือว่าแนวทางที่จะแนะนำเขาในการที่จะปฏิบัติตัวในช่วงของอ่าการเกิดโรคระบาดอย่างเงี้ยค่ะในการปฏิบัติตัวเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเครียดความวิตกกังวลที่มากเกินไปอะค่ะคุณหมอมีแนวทางไหมคะ
ครับ จริงๆหลักๆสำคัญเลยคือต้องรู้อารมณ์ตัวเองก่อนนะครับเพราะบางคนเนี่ยมองว่าภาวะเครียดภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันมันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอย่างที่ท่านท่านรองอธิบดีจุมพจน์บอกเมื่อสักครู่ฮะมันเป็นอารมณ์ทางลบอ่ะบางคนก็รู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์ที่เอ่อพอเกิดขึ้นมาแล้วสังคมก็จะตีตราว่าเป็นคนอ่อนแอซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ย พอรู้สึกว่าเป็นอารมณ์ด้านลบแล้วจะปฏิเสธเลยว่าเราไม่เป็น นะครับพอพอปฏิเสธไปเนี่ยพออาการหนักขึ้นเรื่อยๆไม่แสวงหาความช่วยเหลืออาการก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นสุดท้ายอาจจะถึงขั้นจบชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้อารมณ์ตัวเองก่อนว่าตัวเองเครียดนะครับแล้วก็ แยกอารมณ์กับความคิดนะเพราะปัญหาที่มาเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของมันต้องใช้ความคิดในการจัดการปัญหาทีนี้ถ้าเกิดเราก็เราเอาอารมณ์กับความคิดมาปนกันไปปนกันมาเนี่ยสุดท้ายก็ไม่สามารถจัดการได้สักอย่างอารมณ์ก็จัดการไม่ได้ปัญหาก็จัดการไม่ได้
ยิ่งทับถมดินพอกหางหมูไปเรื่อย
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแยกอารมณ์กับความคิดได้แล้วเนี่ยให้เราจัดลำดับความสำคัญก่อน ถ้ามันมีหลายเรื่องถ้ามีเรื่องเดียวก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมีหลายเรื่องนะครับ
ๆจัดลำดับ
ใช่เอาเรื่องเอาเรื่องเร่งด่วนก่อนเอาเรื่องที่ต้องรีบแก้เร่งด่วนถ้าไม่แก้เรื่องนี้ก่อนเนี่ย
รีบแก้ ค่ะ อ่า
จะเกิดผลกระทบ รุนแรงตามมาใช่อันนั้นเอาไว้อันดับหนึ่งเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
รุนแรง
ก็จัดการเป็นเรื่องๆเอาเรื่องที่เอาเรื่องที่ใหญ่ๆก่อนนะครับ หรือว่าบางคนมองว่าเรื่องใหญ่เรื่องนี้จัดการไม่ได้จริงๆนะก็ต้องหาหาตัวช่วยนะครับเล่าให้คนคนสนิทคนใกล้ชิดฟังนะฮะเพื่อที่จะให้เขา ให้ความช่วยเหลือ
ที่ไว้ใจได้
ให้ที่ไว้ใจได้
นะคะที่เราสามารถพูดคุยได้
ใช่หรือว่าถ้าเกิดปัญหานั้นมัน มันใหญ่มากจนไม่สามารถจัดการได้ในระยะในช่วง ในในช่วงนี้
ในช่วงเนี้ย
ในช่วงระยะเวลานี้บางทีบางทีเราอาจจะเลือกจัดการปัญหาเล็กๆก่อนก็ได้นะฮะ
ใช่ มีนะคะคุณหมอที่เป็นประมาณว่าไม่รู้จะเรื่องไหนก่อนซึ่งมันมาถาโถมกันเลยครั้งเดียวแบบจะเอาวันไหนก่อนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ฮะ ก็ถ้าใหญ่ปัญหาใหญ่ปัญหาเร่งด่วน จัดการไม่ได้บางทีจัดการปัญหาเล็กๆก่อนให้ตัวเองมีกำลังใจก่อนก็ได้นะ
มีแนวทางและอ่า
ว่าเออปัญหาเล็กๆเราจัดการได้แล้วนะฮะเผื่อบางทีมันมีกำลังใจเนาะไปนอนไปนอนพักสักคืนนึงนะฮะตื่นมาจะได้แก้ปัญหาใหญ่ต่อ
ใช่ใช่ ใช่เป็นแนวทางใช่ค่ะเป็นแนวทางจากคุณหมอบางท่านเนี่ยค่ะคุณหมอเกิดภาวะเครียดแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าข่ายวิตกกังวลแล้วฉันจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าฉันเข้าถึงสถานการณ์เอ่อตัวเองจะเข้าลึกถึงที่จะต้องไปหาจิตแพทย์แล้วยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมันมีแนวทางหรือว่ามันพอที่จะสังเกตมีวิธียังไงบ้างอะคะ
ใช่ ครับ ก็หลักก็อันนี้เป็นคำถามที่คนทั่วไปมักจะถามนะครับมักจะจิตแพทย์มักจะโดนถามแบบนี้แหละว่าป่วยยังต้องไปหาหมอกินยาหรือยังนะครับหลักการของทางจิตเวชเนี่ยมันมีอยู่หลักเดียวฮะก็คือ
ใช่ค่ะ
คนที่จะป่วยคนที่ขึ้นชื่อว่าป่วยก็คือคนที่ อาการอาการของโรคเนี่ยส่งผลกระทบนะครับต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
อ่า
ถ้าเริ่มรู้สึกว่าส่งผลกระทบเช่นเรื่องการทำงานนะครับ ถ้าเกิดเริ่มรู้สึกว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
หรือว่าทำงานไม่ได้เลยนะครับแสดงว่าเริ่มมีผลกระทบแหละ
เริ่ม ใช่ค่ะเริ่มเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตปกติขึ้นไปเป็นขั้นแล้วนะคะ
ใช่ใช่ บางคนก็ถ้าไม่ได้เรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นเอ๊ะพอเริ่มซึมเศร้าแล้วเริ่มไม่เริ่มเริ่มไม่ไม่สุงสิงกับใครแยกตัว
ไม่อยาก ใช่ค่ะเริ่มจ้า
ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแย่ลง
มีค่ะมีแบบนี้
นะอันนั้นแสดงว่าเริ่มมีผลกระทบกับความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือมีผลกระทบกับการดูแลตัวเองนะฮะเพราะว่าคนปกติต้องดูแลตัวเองได้อาบน้ำกินข้าวแต่คนซึมเศร้า
<laughs> อ่า อาบน้ำได้
กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ
ใช่ค่ะ
ร่างกายซูบผอมน้ำหนักลด
ใช่หนูดูกิฟซี่ดูประมาณว่าคนที่เขาเหมือนเกิดความเครียดอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ่า ครับ
น้ำเขาก็ไม่อยากอาบ
อืม
เอ่อจะแต่งหน้าทาแป้งเขาก็ไม่อยากทำคืออยากจะนอนอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ ก็โดยสรุปก็คือถ้าเกิดว่ามีส่งอาการที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันด้านใดด้านหนึ่งนะครับอันนี้แนะนำให้มาเจอจิตแพทย์นะครับแล้วก็
อ่า
ต้องบอกด้วยว่าเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับถ้าเกิดซึมเศร้าเนี่ยถ้าทาง ทางการแพทย์เนี่ยเขาจะให้ประมาณสองสัปดาห์
สองสัปดาห์
ถ้ามีอาการอย่างเงี้ยแล้วไม่ดีขึ้นเลยสองสัปดาห์ก็ควรมาพบแพทย์นะครับ
อ่าได้ได้แนวทางแล้วนะคะแล้วก็ สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้คุณหมอนะคะฝากแนวคิดนะคะการดำเนินชีวิตในสถานการณ์ที่กำลังเคร่งเครียดอย่างเงี้ยค่ะแก่ประชาชนที่เขายังเกิดภาวะตึงเครียดนะคะฝากคุณหมอให้แนวคิดในการดำเนินชีวิตนิดนึงค่ะ
ครับ ก็หลักๆเลยนะฮะก็จะมีอยู่เจ็ดวิธีนะครับวิธีแรกคือต้องรู้อารมณ์ตัวเองอย่างที่บอกก่อนเพราะว่าถ้ารู้อารมณ์ตัวเองถึงจะผ่อนคลายอารมณ์ได้นะครับวิธีที่สองก็คือต้องหลีกเลี่ยงไปสถานที่แออัดนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีป้องกันตัวเองอันหนึ่ง วิธีที่สามคือรับสื่ออย่างมีสตินะครับรับไม่มากเกินไปถ้าเกิดว่ารับสื่อมากเกินไป มันก็เครียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ดูข่าวภาคค่ำอ่ะสรุปสถานการณ์ประจำวันสักครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว
เครียด อ๋อ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเช็คก่อนแชร์เนาะนะครับอ่าเพราะว่า
ใช่ค่ะแต่ช่วงนี้เราทุกคนคงจะเล่น Facebook เราจะได้รับข่าวสารทางช่องทางของโซเชียลซะเยอะค่ะคุณหมอ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นที่สี่คือปรึกษาผู้รู้นะครับถ้า ถ้าสงสัยเกี่ยวกับตัวโรคปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับถ้ากรมควบคุมโรคก็หนึ่งสี่สองสองถ้าเกิดว่าปรึกษาเรื่องเครียดปัญหาสุขภาพจิตก็หนึ่งสามสองสามนะครับหรือว่า
นะ นะคะ
หรือว่าปรึกษาใน ไลน์ Official ของศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองก็ได้นะพิมพ์คำว่าศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองไปเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ประเด็นที่ห้าคือดูแลตัวเองนะครับ ก่อนที่จะป่วยก่อนที่จะโควิดระบาดเราดูแลตัวเองดียังไงโควิดระบาดยิ่งต้องดูแลดูแลตัวเองดีมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญฮะเพราะว่าโรคนี้ยังไม่มียารักษานะครับเชื้อไวรัสจะแพ้ให้กับร่างกายที่แข็งแรงเท่านั้นนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือออกกำลังกายนะครับนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอ ประเด็นที่หกคือเรื่องไม่ดื่มไม่สูบนะครับเพราะว่าการดื่มการสูบจะทำให้ร่างกายอ่อนแอเสี่ยงติดเชื้อมากขึ้น
อืม
และประเด็นสุดท้ายคือไม่ปิดบังข้อมูลนะครับถ้าเกิดว่าเราไปพื้นที่เสี่ยงมาเรามีอาการอาการไข้หวัดอาการมีไข้เราต้องแจ้งแพทย์ว่าเราเราไปสถานที่เสี่ยงมา
ใช่ค่ะลดลดการแพร่กระจายเชื้อไปด้วยนะคะคุณหมออย่าลืมนะคะเอ่อเป็นข้อคิดดีๆนะคะในช่วงของสร้างพลังใจกับจิตแพทย์นะคะโดยดรนายแพทย์นพพรตันติรังสีนะคะช่วงดีๆแบบนี้นะคะจะมีในรายการทุกวันอังคารนะคะบ่ายสองโมงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะสำหรับปัญหาสุขภาพจิตที่ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะแก้ปัญหาในครั้งนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ